เห็นคนเขานั้นมีแฟนจับมือควงแขนเราแสนว่าเวใจ หุ่นทรงร่างดีไม่น้อยบางครั้งก็อ่อยเปิดไฟเขียวให้ยังไม่มีใครมาจีบเลยอยากให้พ่อนั้นมีลูกเคยกลุ้มใจจังเลย ทำไงถึงมีแฟนเห็นคนเขานั้นรักกันส่วนตัวเรานั้นเปล่าเปลี่ยวหัวใจ อยากมีแฟนเดินเคียงข้างยามนอนไม่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวสวงในอยากมีอยากได้สักคนคุณพ่ออยากอุ้มหลานเต็มทนอยากจะโดนสักคน อยากจะโดนสักที อยากจะโดนบอกรัก อยากจะโดนโอบไหล อยากจะโดนเอาใจ โดนออดอ้อนออซอ อยากจะโดนแบบนี้ อยากจะโดนบ่อยๆได้แต่นั่งเมื่อคอยเบื่อจริงไหมมีแฟน เห็นเขาจูจีกันจับมือกันมันยิ้มราสุขใจได้แต่มองอิจฉาไปเรื่อยหัวใจเริ่มเหนื่อยคู่เราอยู่ไหน ทำไมฟงแฟนมันหายากอยากมีแฟนก็ช่างแสนลำบากอยากมีคนบอกรักอยากจะโดนสักที เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีอ่ะ มองเห็นคนเขารักกันส่วนตัวเรานั้นเปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่มีแฟนเดินเคียงข้างยามนอนอ้างว้างสุดเหงาหัวใจคนดีมีใหม่สักคนพ่ออยากอุ้มหลานเต็มทนอยากจะมีสักคนอยากจะโดนสักที อยากจะโดนบอกรัก อยากจะโดนโอบไหล อยากจะโดนเอาใจ โดนออดอ้อนออซอ อยากจะโดนแบบนี้ อยากจะโดนบ่อยๆได้แต่นั่งเมื่อคอยเบื่อจริงไห ยมีแฟน เห็นเขาจูจีกันจับมือกันมันยิ้มราสุขใจ ได้แต่มองอิจฉาไปเรื่อยหัวใจเริ่มเหนื่อยคู่เราอยู่ไหน ทำไมฟงแฟนมันหายากอยากมีแฟนก็ช่างแสนลำบากอยากมีคนบอกรักอยากจะโดนสักที อยากมีคนบอกรักอยากจะโดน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 สักที
เริ่มต้นด้วยการเหยียดเท้าออกไป ลากขึ้นมา แล้วยักไหล่จังหวะที่ 4 และ 5 พร้อมเหยียดขา สลับไปเหยียดขาอีกข้างจังหวะที่ 8 แล้วเดินไปข้างหน้า turn ในจังหวะที่ 5 และหันกลับไป mambo อีกครั้งในจังหวะที่ 8 เตะขา ไขว้เท้า แตะแล้วช้าช้าช้า lock back ทั้งสองข้าง step side tap ทั้งด้านขวาและด้านซ้าย ต่อด้วยยกเข่าแล้วบิดตัว mambo แล้วถอยกลับมา leg curl หนึ่งครั้ง จบบล็อกนะครับ แล้วเริ่มต้นใหม่ในด้านต่อไป 4 และ 5 ชิด 7 เหยียด 8 เดิน 1 2 3 4 turn 5 6 7 mambo 8 1 เตะ 2 ถอย 3 4 ไขว้เท้า 5 6 7 8 ช้าๆ 1 และ 2 3 และ 4 lock back 5 6 7 8 step side tap 1 2 3 4 5 6 7 8 ย่ำแล้วยกบิดตัว ยกบิดตัว mambo แล้ว leg curl เริ่มใหม่นะครับ 1 2 ลาก 3 4 และ 5 6 ชิด 7 แตะ 8 เดิน 1 2 3 4 turn กลับมา 5 6 7 mambo 8 บิดตัวไป 1 เตะ 2 ถอย 3 4 สลับเท้าไป 5 6 7 แตะ 8 ชะชะชา 1 และ 2 3 และ 4 lock back 5 6 7 8 step side tap 1 2 3 4 5 6 7 8 ย่ำแล้วยก 2 3 4 mambo 5 6 ถอย 7 leg curl 8 เริ่มใหม่ 1 2 3 4 และ 5 6 7 แตะ 8 เดิน 1 2 3 4 turn 5 6 7 8 1 เตะ 2 3 4 ไขว้เท้าไป 5 6 7 แตะ 8 ชะชะชา 1 และ 2 3 และ 4 lock back 5 6 7 8 1 แตะ 2 3 4 5 แตะ 6 7 8 ยกแล้วบิด 2 3 ยก 4 mambo 5 6 7 leg curl 8 ก็จะจบแล้วนะครับ ก็ทำวนไปเรื่อยๆทั้ง 4 ทิศครับ ขอบคุณที่รับชมครับ